ลำไยครับลำไย ปลูกลำไยครับ โอ้พริกลูกดกด้วยพริก ปลูกต้นลำไยจากเบ้ามา เบ้ามา ลำไยด้วยมีเมล็ดลิ้นจี่ด้วย ลิ้นจี่ก็ติดมาอยู่คู่กันเลยครับ คู่กันเลย อ่ะนี่มีลิ้นจี่นี่เบ้าลำไย ลำไยมาแล้ว ปลูกง่ายๆครับ ไร้สารครับ นี่ต้นถั่วลิสงครับ ลิสง แบบนี้เลยครับ ลำไยต้องคุมต้นเขาให้ ให้เสมอดินนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ทุเรียนต้องให้เขาโชว์ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา นี่เป็นง่ายๆดินดีๆมากเลย ดินดีมาก อ่าต้นลำไย อ่าเดี๋ยวเราปลูกต้นทุเรียน